Iron Dome หนึ่งในเทคโนโลยีการป้องกันทางอากาศที่ดีที่สุดในโลก ว่ากันว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลก เพราะประสิทธิภาพของมันมีความแม่นยำมากถึง 90% ในการสกัดกั้นขีปนาวุธที่ถูกยิงมา เป็นระบบป้องกันทางอากาศเคลื่อนที่ทุกสภาพอากาศของอิสราเอล พัฒนาโดย Rafael Advanced Defense System และ Israel Aerospace Industries ระบบได้รับการออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นทำลายจรวดพิสัยใกล้ และกระสุนปืนใหญ่ที่ยิงจากระยะไกล 4 กิโลเมตรถึง 70 กิโลเมตร Iron Dome เริ่มนำไปปฏิบัติการเมื่อปี 2011 รอบเมืองเบียชีบา เพื่อป้องกันขีปนาวุธจากรัฐปาเลสไตน์ การทำงานมีประสิทธิภาพเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2011 ระบบสามารถสกัดกั้นจรวดที่ปล่อยจากฉนวนกาซาได้สำเร็จเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2012 หนังสือพิมพ์เยรูซาเล็มได้โพสต์รายงานว่าระบบ Iron Dome ได้สกัดกั้นจรวดที่ยิงมาจากฉนวนกาซาได้ถึง 90-97% จากทั้งหมด ปลายปี 2012 อิสราเอลหวังว่าจะเพิ่มระยะการสกัดกั้นของ Iron Dome จากสูงสุด 70 กิโลเมตร เพิ่มขึ้นเป็น 250 กิโลเมตร และทำให้มีความหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้สามารถสกัดกั้นจรวดที่มาจาก 2 ทิศทางพร้อมกันได้ การเสนอแนวคิดสิ่งประดิษฐ์ Iron Dome เกิดขึ้นมาจากกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งมีฐานอยู่ในเลบานอน ยิงจรวดเข้าใส่ศูนย์กลางของเมืองทางตอนเหนือของอิสราเอลในช่วงทศวรรษ 1990 ก่อให้เกิดความท้าทายด้านความปลอดภัยสำหรับกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลทำให้อิสราเอลเสนอแนวคิดเรื่องระบบต่อต้านขีปนาวุธพิสัยใกล้ของตนเองขึ้นมา แต่กว่าแนวคิดระบบสกัดกั้นขีปนาวุธจะเกิดขึ้น เวลาก็ผ่านมากว่า 17 ปี แนวคิดถูกผลักดันในปี 2007 โดยรัฐมนตรีกลาโหมเลือกพัฒนาระบบสกัดกั้นนี้เป็นเกราะป้องกันของอิสราเอลต่อภัยคุกคามจากจรวดพิสัยใกล้ที่มีชื่อว่า Iron Dome โครงการมูลค่า 210 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 7,630 ล้านบาท ได้รับการพัฒนาโดย Rafael Advanced Defense System ที่ทำงานร่วมกับ IDF โครงการสุดล้ำนี้จะสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการช่วยเหลือของสหรัฐในด้านเงินทุน โดยเงินทุนในส่วนการพัฒนา Iron Dome ตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2021 สหรัฐบริจาคเงินทั้งหมด 1,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 58,128 ล้านบาท เพื่อให้ระบบป้องกัน Iron Dome ถูกสร้างขึ้นมาได้สำเร็จ การทำงานเรดาร์ของ Iron Dome เรียกว่า Multi Mission Radar ELM 2084 โดยจะตรวจจับการปล่อยจรวดและติดตามวิถีของมัน ระบบสั่งการ BMC คำนวณจุดผลกระทบตามข้อมูลที่รายงาน และใช้ข้อมูลนี้เพื่อพิจารณาว่าเป้าหมายนั้นถือเป็นภัยคุกคามต่อพื้นที่ที่กำหนดหรือไม่ เมื่อมีการระบุภัยคุกคามแล้ว ขีปนาวุธสกัดกั้นจะถูกยิงเพื่อทำลายจรวดที่เข้ามาในบริเวณที่กำหนด ก่อนจะถึงพื้นที่ที่มีประชากร โดยระบบจะสามารถประมวลผลจุดตกของขีปนาวุธที่ถูกยิงมาว่ามีผลมากน้อยแค่ไหน ถ้าตกลงในพื้นที่ที่มีประชาชนหนาแน่นจะทำการสกัดกั้นทันที แต่ถ้าจุดตกของขีปนาวุธลงกลางพื้นที่ว่างเปล่า Iron Dome ก็จะไม่ทำการสกัดกั้น เรามาดูการทำงานของ Iron Dome แบบเข้าใจง่ายๆกัน เรดาร์จะทำการตรวจจับสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในรัศมีที่กำหนด จากนั้นเรดาร์จะส่งสัญญาณไปยัง BMC จะทำการคำนวณประมวลผลวิเคราะห์ แล้วก็จะส่งสัญญาณไปยังศูนย์บัญชาการ เมื่อมีการตรวจสอบว่าเป็นขีปนาวุธ ศูนย์บัญชาการจะสั่งให้เปิดใช้งานยิงสกัดกั้นทันที BMC จะประเมินจุดตกของขีปนาวุธ โดยจะยิงสกัดกั้นเมื่อการประเมินเห็นว่าขีปนาวุธตกลงไปอย่างเมือง แต่ถ้าขีปนาวุธตกลงบริเวณพื้นที่โล่งๆที่ไม่มีผู้คนอาศัย ก็จะไม่ทำการยิงสกัดกั้น มันถึงได้ชื่อว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในโลก ขีปนาวุธมีขนาด 3 เมตร น้ำหนัก 90 กิโลกรัม เส้นผ่าศูนย์กลาง 160 มิลลิเมตร ยิงได้ไกล 5,000 เมตรถึง 70,000 เมตร ทำความเร็วสูงสุด 2.2 มัค หรือ 2,695 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากการรายงาน Iron Dome 1 แท่น สามารถปกป้องพื้นที่เมืองได้ประมาณ 150 ตารางกิโลเมตร เครื่องสกัดกั้น Iron Dome มีมูลค่าการซื้อขาย 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถึง 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1,818 ล้านถึง 3,633 ล้านบาท แต่ละบล็อกบรรจุขีปนาวุธสกัดกั้น 20 ลูก ขีปนาวุธแต่ละลูกมีราคาประมาณ 40,000 ถึง 60,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบๆ 1,500,000 ถึง 2,200,000 บาทต่อ 1 ลูก เป็นราคาที่แพงเอามากๆ แต่ก็แลกมาด้วยความปลอดภัยของประชาชน ผลจากการมี Iron Dome ของอิสราเอล มหาวิทยาลัยเทลอาวีฟกล่าวว่าความสำเร็จของ Iron Dome มอบความปลอบใจทั้งทางกายภาพ และทางจิตวิทยาที่ช่วยให้ชาวอิสราเอลดำเนินธุรกิจของตนเองได้ ซึ่งในระยะยาวจะช่วยลดความเร่งด่วนในการสร้างวิธีแก้ไขปัญหาทางการเมือง และการทูตในระดับภูมิภาคที่กว้างขึ้น นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของอิสราเอลในการป้องกันประเทศจากการก่อการร้ายของฮามาสและกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปกันนะครับ